สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีที่ดินใกล้แหล่งท่องเที่ยว จะมาแนะนำกันนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ในตำบลสุขฤทัย อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดนส.3นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 11 ไร่ เปิดขายราคาไร่ละ 180,000 บาท ไร่ละ 180,000 บาทนะครับ ลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้ เจ้าของเดิมได้ขุดสระ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเพื่อสำรองเก็บน้ำไว้ใช้ เพื่อปลูกต้นไม้ ปลูกบ้าน บริเวณด้านหน้าก็ถมดินไว้แล้วเพื่อจะปลูกบ้าน ด้านหลัง ก็เตรียมพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้ ทำสวนทำโคกหนองนา สร้างสวนป่า แต่ก็ไม่มีเวลาเข้ามาพัฒนาพื้นที่นะครับ จึงปล่อยทิ้งไว้ ให้เกษตรกรแถวนี้เช่า ทำนาข้าว มีระบบน้ำ มีไฟฟ้า น้ำประปาเข้าถึง มีบ่อน้ำซึ่งขุดไว้เพื่อสำรองน้ำ ที่จะนำมาใช้เพื่อทำการเกษตร ส่วนด้านหน้าก็ถมดินไว้เพื่อจะ เตรียมที่จะปลูกบ้าน หน้าแปลงที่ดินก็เป็นถนนคอนกรีตผ่านนะครับ มีไฟฟ้า มีสายสัญญาณอินเทอร์เน็ต ทางเข้าออกสะดวกมาก ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอห้วยคตประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก ตลาดอำเภอห้วยคต ร้านเซเว่น ร้านซีเจ ประมาณ 3 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดอุทัยธานี 45 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพประมาณ 200 กิโลเมตร ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินที่จะทำบ้านพักหลังเกษียณ ทำโคกหนองนา ทำโฮมสเตย์ ทำรีสอร์ท ทำสวนผลไม้ ทำนาข้าว ปลูกอ้อยปลูกมัน ดินดีน้ำดี ที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมขังนะครับ สำหรับท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอข้างล่างแห่งนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ